มนะคะ เดี๋ยวหนูได้มาไลฟ์สดให้ดูบ้านพี่แหม่มต่อเนาะ ขอบคุณหลายๆ ด้วยจ้า หนูนาพาลูกไปเที่ยวสกลนครแล้วก็พัดหายนะคะ ได้น้องกลับมาแล้วจ้า คุณเดเนียลนะคะ สวัสดีค่ะ Hi, how are you today? Good นะคะ Fine นะคะ My baby fine fine <laughs> fine same me <laughs> สวัสดีค่ะ คุณเดเนียลบาวนะคะ Hello hello นะคะ My baby good luck นะคะ My baby good luck good luck คุณเลมอนเลมอนดีใจมากเลยนะคะ ได้น้องกลับมาแล้วนะคะ คุณแม่กันนึกว่าลุงจะรำคาญเสียงเปรี้ยวแอบปล่อยลุงแอบปล่อยลุงเปรี้ยวหรือเปล่า <laughs> ลุงละ หมายถึงลุงละเนาะลุงละจะรำคาญเปรี้ยวแล้วแอบปล่อยหรือเปล่า ลุงละไม่ปล่อยแต่อีกลุงตุ๊กแกนะคะ ลุงตุ๊กแกที่เคยปล่อยนมเปรี้ยวเนาะทุกคนที่เคยปล่อยนมเปรี้ยวไปก็คือลุงตุ๊กแก ลุงตุ๊กแกรำคาญเสียงเปรี้ยวนะคะเสียงเปรี้ยวเห่ารำคาญเสียงเปรี้ยวเห่าเลยลุงตุ๊กแกนะคะ แต่ลุงรักแกใจดีนะคะ แกมีหมาห้าตัวนะคะ หมาห้าตัวหนูนาก็เอาอาหารไปแบ่งอยู่นะคะ เอาอาหารไปแบ่งลุงละอยู่แม่กันบอกยอกยอกยอกคุณเดเนียลบาวเดเนียลบาวนะคะ Love so love show your see dogs cute นะคะ โอ้ welcome นะคะ welcome นะยินดีนะคะ หนูนาก็ยินดีโชว์นะคะ my dog my dog นะคะ <laughs> My dog เกือบ no lucky นะคะ no lucky หายไปเป็นหมาจรนี่ โอ้ยจักสิว่าจังไดค่ะ อันคุณปุ้ยฝ้ายบอกว่าชวนพี่หนูนาไปมาเลฝากพ่อต่อเลี้ยงเลยจ้า โอเคพ่อต่อรับปากแล้วนะคะพ่อต่อรับปากแล้วว่าจะดูแลน้องๆนะคะพ่อต่อรับปากเมื่อวานนี้นะคะ ไม่ให้น้องแยกกันเนาะจะรับปากจะดูแลให้นะคะ ขอบคุณค่ะแอดปุยฝ้ายค่ะแอดแม่กันบอกแอบปล่อยนมเปรี้ยวผิดพิมพ์ผิดพิมพ์ผิดใช่ค่ะหนูนาเข้าใจอยู่ มีลุงตุ๊กแกนะคะลุงตุ๊กแกพี่ชายของพ่อต่อนะคะ ที่แอบปล่อยนมเปรี้ยวลุงละไม่ปล่อยเนาะคุณคลิปเดอะไฟแอดคุณกันลุงละเลี้ยงหมาหลายตัว คงไม่รำคาญค่ะแกใจดีค่ะ แต่ถ้าเป็นคนที่ไม่เคยเลี้ยงหมาก็ไม่แน่ค่ะแม่ก็มีลุงตุ๊กแกนั่นแหละนะคะ ลุงตุ๊กแกแกเคยปล่อยนะคะ <laughs> แม่กันรับดีดีว่าสั่นเบิ่งเลยค่ะแม่ก็ได้รับดีคือกันเนาะพี่กันเนาะนอนหลับ โอ้ยนะคะ หายห่วง เมื่อเช้าตี 4นะคะตี 4หนูนาก็ตื่นพาน้องไปเดินเล่นเนาะเดินเล่นไกลอยู่นะคะ ก็เมื่อคืนก็เดินเล่นตั้งแต่6 โมง6 โมงเย็นถึงทุ่มกว่าๆนะคะ เดินเล่นเกือบ2 ทุ่มนั่นแหละพาน้องๆเดินเล่นนะคะ ก็ให้น้องๆนะคะ ได้รีแลกซ์นะคะนมเปรี้ยวก็เจ็บขาไม่ได้เล่นนานไม่ได้เล่น ไม่ได้เดินไกลเมื่อวานเมื่อเช้าก็เลยพาเดินไกลหน่อยนะคะ แต่ก็ไม่ได้ถ่ายทอดสดกลัวชาวบ้านจะรำคาญเสียงหนูนาตอนค่ำตอนดึกเนาะเพราะว่าอยู่ตรงแถวนั้นมีแต่รีสอร์ทแล้วก็โรงแรมนะคะหนูนาก็เลยเก็บเสียงเลยไม่ได้ถ่ายอะไรเลยนะคะเอามาที่เป็นส่วนตัวพวกเรานะคะ คุณบุญส่งทุ่มโมงเจอน้องที่ไหนพี่นาหนูดีเจอที่ป่านะคะ ออกมากิน กินอาหารที่ถังขยะนะคะ แล้วก็นมเปรี้ยวเจอที่หน้าปากซอยบ้านพ่อนะคะ บ้านพ่อต่อออกมายืนชะเง้อชะแงะหานะคะ แต่ว่าเจอในเวลากลางคืนเนาะหนูดีตี 1นมเปรี้ยวตี 5นะคะ ที่เมืองสกลนครเช่นเดียวกันค่ะ <laughs> แอนเมกันบอกว่าใช่ลุงรักแกน่ารักนะคะเข็นคุกข้าวให้น้องๆหลายตัวนะคะหนูนาก็เคยซื้ออาหารถุง 20 กิโลให้ลุงละอยู่นะคะ แล้วก็แบ่งอาหารให้แกเลี้ยงน้องหมานะก็จะมีลูกชายเนาะที่มาให้ นะคะ อาหารให้พ่อทำให้หมากินเนาะเป็นหมาของลูกชายแกนะคะ แต่มีแต่แกเลี้ยงเนาะดูแล้วมีแต่ลุงละเลี้ยงลุงละใจดีค่ะ นะคะแม่กันสวัสดีค่ะทักทายรอบห้องนะคะ น้องจินนี่สวัสดีค่ะแม่กันนะคะทักทายรอบห้องโอ้ <laughs> อ่านเพลินด้วยค่ะ อ่านเพลินอ่านยาวนะคะ บางทีก็ฝอยเพลินนะคะ ขอบพระคุณนะคะ เด็กๆสบายดีแล้วนะหายห่วงแล้วเด้อค่ะลืมโพสต์ชุมชนนะคะ ลืมโพสต์ชุมชนเดี๋ยวหนูนาไปโพสต์ชุมชนเด้อ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่มาต้อนรับน้องนะคะ มาร่วมต้อนรับน้องสู่บ้านน้อยสวนยางนะนอนหลับฝันดีที่บ้านน้อยสวนยางกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เกือบน้องๆจะไม่มีโอกาสแล้วนะคะ เกือบจะได้เป็นหมาจรแล้วดีใจมากๆเลยนะคะ ต้องให้พ่อต่อค่ะเลี้ยงดีที่สุดเพราะว่าทั้งสองนะคะ เขารักพ่อต่อทั้งนมเปรี้ยวทั้งหนูดีทั้งขาวนะคะ ขอบคุณค่ะนะคะเขาคุ้นกันเนาะเขาคุ้นกันคุ้นกันนะคะหนูดีก็ขี่รถตามพ่อต่อเป็นแล้วนะขี่เป็นตั้งแต่ไปหาหมอตั้งแต่ลงไปกุดเรือคำแล้วนะคะ ตั้งแต่ลงอดตั้งแต่เที่ยวไปกุดเรือคำบ่อยๆเที่ยวไปกุดเรือคำบ่อยๆนะคะ ก็มีความสุขนะคะ เห็นแล้วขอให้ทุกท่านมีความสุขตามเด้อค่ะ น้องได้กลับบ้านแล้วนะคะ มีความสุขทุกครั้งที่เห็นน้องๆมีความสุขเพราะว่าเราร้องไห้มาหลายวันแล้วเนาะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ